อุดร สกลนคร นครพนม โอ้ มาเฮ็ดหยังเนาะวันนี้ มานะฮะ วันนี้มาอยู่ที่อุดรธานี อุดรธานีคือ วันนี้มาอยู่อู่ในตำนาน และก็มาถึงปัจจุบันนะครับ ถ้าบอกชื่อ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เป็นอู่นี้เป็นอู่ตำนานเลยนะฮะ อยู่ที่อุดรนะฮะ แต่ก่อนแกอยู่ขนส่งนะ ทีนี้ย้ายออกมานี่หลายปีแล้วนะฮะ ไม่ได้ติดต่อกัน ติดต่อกันเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ค่อยได้มาเจอกันนะ วันนี้ก็มาเจอกันแล้วครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ เคยค้าขายกัน โอ้ หลายปีแล้วนะฮะ แกซื้อคัสซีเบนซ์แต่ก่อนละ 120,000 นะฮะ สูงสุด 140,000 เดี๋ยวนี้เงียบกริบเลย ไม่มีใครซื้อเลยนะฮะ อ่ะ ใครก็น่าจะคุ้นตาอยู่แล้วครับ ใครมีรถบัสแถวนี้นะ รถบัสแถวอุดร แถวหนองคาย แถวนี้ น่าจะรู้จักดีนะครับ เป็นอู่ช่างเดิน อู่ช่างเดิน นี่ครับ แกจะมีทำรถบัสนะ แต่ก่อนแกประกอบนะครับ ประกอบรถแปดล้ออยู่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ประกอบแล้ว น่าจะซ่อมอย่างเดียวครับ โอ้ สายสกล คันนี้ก็มาอยู่นี่ครับ หนองคาย ระยอง มาอยู่นี่ วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้มาเอารถนะครับ มาเอารถ มาเอารถที่ช่างเดินซื้อไว้นะฮะ ซื้อไว้ก็มาซื้อต่อช่างเดินนะ น่าจะเป็นคันนี้นะครับ นะ น่าจะเป็นคันนี้ ไป เดี๋ยวไปหาช่างเดินครับ โอ้โห เบนซ์ 10 ล้อเมืองพญา โอ้ย เป็นเครื่องใหม่วะเนี่ย ทำไมดำปรื๋อเลยอะ เปลี่ยนเครื่องใหม่วะเนี่ย ถังลม โอ้ แปดล้อเสียเนี่ย ไม่ได้มานานครับ นี่ช่วงล่างแปดล้อนำเข้า น่าจะซื้อมาประกอบหรือมา หรืออะไรปะเนี่ย เบนซ์ ไม่เคยเห็นเลย พวกนี้เครื่องเกียร์พวกนี้ เนี่ย นี่ครับไม่เคยเห็นเลยครับโอ้น่าจะต่อใหม่แล้วมั้งนี่ เนี่ย ให้ซื้อต่อใหม่แล้วนะครับ แกยังต่ออยู่นะ ไม่ได้มานานละ แกอยู่ทางไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างป่ะ ข้างล่างอยู่ข้างนอก โอ้โหใหญ่ๆคนไปใส่บดวะ คือบ่มีคน อยู่ข้างล่างวะเนี่ย ช่างเดิน อยู่ข้างนอกเปล่า พอดีมาเที่ยงพอดีนะ ไม่อยากเดินเข้าไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เสียงเพลง ไปเดี๋ยวไปดูรถเรา นะไม่ได้ ดูอะไรเยอะแยะนะครับ พอมาถึงก็ เช็ค น้ำเช็คหนอง แบตเตอรี่ใส่สตาร์ทเลย แกทำรถบรรทุกด้วยนะ แกนัดเที่ยงนะเพราะว่าแกไป ไหนมาไหนเลยแหละแกน่าจะไปไหนสักอย่างแหละ โอ้ คนอยู่พี่ตัวนี้ เห็นช่างเดินไหมเห็นช่างเดินไหมครับ
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่สงสัยอยู่ข้างใน
อันนี้เป็น ลูกน้องเขาแล้วครับ
ครับเพิ่งมาทำงานมาแรก
ฮะ ป้าหลุดไปนะ ไม่ รถแก๊ส ไม่อยากเดินไปวะมันเป็น ลิขสิทธิ์เอาไป เดี๋ยวมาหาช่างเดินกัน